สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันแม่ติ๋มสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ความฝันมันก็คือความฝันครับ มันก็ส่ำเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง แต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่น เลขสิเป็นตัวใดก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ความฝันย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผู้ใดมัก ผู้ใดอยากฟังก็เข้ามาฟัง ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากันครับผม ขอแต่ว่า ถ้ามักให้เข้ามาฟังเบิ่งแล้วก็เอาเลขที่บ่าวหน่องให้ไปเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆเบิ่งนะครับเนาะ เพื่อเฮามีตัวมักไปนำกัน งวดนี้ครับ วันที่ 1 เมษา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวหน่องก็รออาจารย์นิรนาม รอหลายๆคนอยู่ครับ ที่เพิ่นสิให้เลขมาเนาะ แต่จังใดก็คอยติดตาม อีกบ่นานครับ มาแน่นอน เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ เพิ่นว่าเดี๋ยวให้หลังวันพระก่อน ให้ไอ้ปอนิรนามเพิ่นบอกว่าให้หลังวันพระก่อน เดี๋ยวจังสิให้เลข เพิ่นว่าจังซี่เนาะ อ่ะ มาฟังความฝันแม่ติ๋มครับ เพิ่นฝันว่าจังใด เพิ่นบอกว่า เพิ่นนอน เพิ่นไปนอนอยู่กลางป่า คือจั่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปหาของป่าจังซี่ล่ะ ไปหาของป่าบัดนี้ เพิ่นเมื่อย เพิ่นก็เลยไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง บักใหญ่เลย เป็นฮ่ม ย่างเข้าไปนี่ เย็นสบายเลย เพิ่นก็เลย ฮะ มานั่งอยู่นี่เป็นตา ไอ้หยังล่ะ คือเป็นตาเย็นสบายแท้ ลาวก็เลยเผลอหลับลง เพิ่นเอาหัวนั่นล่ะ ไปหนุนลงตรงฮากไม้ พอบัดนี้ นอนได้สักพัก เพิ่นได้ยินเสียงคือผู้ชายไอ <coughs> แอะ แอะ จังซี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สังเกตอีหยัง พอบัดนี้ เพิ่นว่านอนอยู่ดีๆ มีใบไม้ตกลงมาใส่หัวเพิ่น เพิ่นว่า มีใบไม้ตกลงมาใส่หัวเพิ่น ปลิว ปลิว ปลิวลงมา ตกใส่หัว ตกแฮง ตกแฮงจนแบบว่า เหมือนมีคนตบหัวเลยเพิ่นว่า พอบัดนี้ พอเว้าแล้ว เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นในฝันเลย แล้วก็ได้ยินเสียงคนไออีกเพิ่นว่า ได้ยินเสียงคนไออีก <coughs> เสียงผู้เฒ่าไอ พอบัดนี้ ใบไม้ใบนั้น มันก็ตกลงมาใส่มือ ตกลงมาใส่หัวแล้วปุ๊บ เพิ่นก็ลุกขึ้นเนาะ เพิ่นก็ลุกขึ้น บัดนี้ใบไม้ใบนั้นก็ตกลงมาใส่มือเพิ่น เพิ่นก็เลยเอาใบไม้นั่นขึ้นมาเบิ่ง แต่ว่ามันมีเลขอยู่ในหั่น มันมีเลขอยู่ในหั่น แต่ว่ามันมีแค่เลขสองโต เพิ่นว่าซี้นะ มันมีแค่เลขสองโต ลาวว่า มันสิคือบ่ล่ะ เพิ่นว่าซี้นะ มันมีเลขอยู่หั่นสองโต เพิ่นก็เลยเบิ่ง เขียนชัดแฮงเลยเด้ เลขสองโต ชัดแฮง ในเลขนั้นมีอยู่สองโตก็คือ 92 92 ครับ เพิ่นก็เลยจับขึ้นมาเบิ่ง เอ้า แล้วก็เลยพลิกหน้าพลิกหลังเบิ่งนะ ห่วย เลขหยังคือสิมาขึ้นในใบไม้ชัดแท้ พอบัดไปเบิ่ง เพิ่นเบิ่งดีๆ มันเป็นใบโพธิ์ ใบโพธิ์เด้ เป็นใบโพธิ์งามแฮง บัดนี้เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง มันก็เป็นต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์ใหญ่ ทั้งๆ ที่ตอนที่เพิ่นนอนน่ะ ก่อนนอนน่ะ เพิ่นบ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นอีหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง มันก็เป็นต้นโพธิ์ใหญ่ เพิ่นว่า เป็นต้นโพธิ์ใหญ่ บัดนี้ ในใบไม้นั่นก็มีเลขอยู่ในใบนั่น 92 ต้น สองโตแค่นั้น เพิ่นว่า พอบัดนี้ แม่ก็เลยว่า ปะ เลขมันตกใส่หัว ตกใส่มือ หัวก็เป็นห้า เป็นห้าก็ได้ เป็นหกก็ได้ มือก็เป็นห้าก็ได้ เพิ่นว่า เอามาใส่กันบ่ เพิ่นว่าซี้นะ เอามาใส่กันบ่ 592 บ่ เพิ่นว่า 592 หรือสิ 562 อยู่ ก็บ่แน่ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า มันอาจสิมาตัวใด เพราะว่ามันตกลงมา มันอาจสิลงล่างก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ เลขมันอาจสิลงล่างก็ได้ เพิ่นว่า ก็ลองพิจารณาเอาเด้อ เพิ่นว่า 592 แม่เพิ่นตีเอาเองเด้ 592 เพราะว่าเลขในใบโพธิ์น่ะมันเป็น 92 มันตกลงมา เพิ่นว่า มันอาจสิลงล่างก็ได้ 592 แต่ว่าห้านี่เพิ่นว่าตกใส่หัว ตกใส่หัวกับตกใส่มือ เพิ่นก็เลยตีเป็นห้า 592 บ่แน่ครับ 92 อาจสิลงล่าง หรือสิเป็น 62 อาจสิลงล่าง ก็เป็นไปได้ครับ อีหยังก็เป็นไปได้เบิด แม่นบ่ ก็บ่แน่เด้นะครับเนาะ แต่ว่าเลขที่แม่ลาวมัก เลขที่แม่ลาวมักเด้อ อันนี้มักส่วนตัว มักส่วนตัวก่อนที่แม่เพิ่นจะฝันก็คือ 495 495 เพิ่นก็ว่าแปลออกมาแล้วมันก็คล้ายๆ กันกับเลขฝันที่เพิ่นแปลเองของเพิ่น 592 เพิ่นว่า แต่ว่าแม่ลาวมักเนี่ย 95 ลาวว่า ลองพิจารณาครับเด้อ เลขแม่ติ๋มครับ นอนใต้ต้นโพธิ์ เพิ่นว่าต้นโพธิ์บอกเลขเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ต้นโพธิ์ใหญ่บอกเลขเพิ่น เอา อายุแม่เพิ่น 65 ปีนะครับ 65 ปี ก็ลองคิดพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ เนาะ บ่าวหน่องก็เป็นแค่ตัวกลางเพื่อจะเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็น ให้ทุกคนได้ฟัง ให้ทุกคนได้เบิ่งตัวเลขกันนะครับเนาะ บ่แน่ครับ งวดนี้เฮาอาจสิมีโชคไปนำกันกับเพิ่นก็ได้ อิหยังก็เป็นไปได้เบิดนะครับเนาะ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขแม่ติ๋มครับ เลขเพิ่นตกใส่หัวมีตัวเดียวก็คือ 92 แต่ว่าแม่ลาวตีให้ 592 592 562 ก็ได้เพิ่นว่า เผื่อมันลงล่าง เพราะว่ามันปลิวลงมา เพิ่นว่า มันปลิวลงมา อาจสิตกลงไปข้างล่างก็ได้ แล้วก็เลขที่แม่ลาวมักส่วนตัว 495 495 อันนี้คือมักส่วนตัว แม่ลาวอายุ 65 ปี ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 67 บ่แน่ครับ เฮาอาจสิมีโชคไปนำกันกับแม่เพิ่นก็ได้ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สุขสมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องซื้อรถคันที่ว่าสิเอามาไหว้ไอ้ไข่แล้ว ซื้อมาแล้ว ในเลขในรถนั่นมีเลขนำ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถไอ้ไข่ บ่าวหน่องบอกว่าเป็นทะเบียนรถไอ้ไข่เด้อ มันจั่งสิอันนี้เด้อ ทะเบียนรถไอ้ไข่ครับ บ่แน่เด้ครับ อาจสิมาสามโต หรืออาจสิมาสองโตก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอต่องวดไอ้ไข่คือเก่าเนาะครับเนาะ ก็คอยติดตาม เดี๋ยวจะขอหลวงปู่สวงคือเก่า จั่งใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง บ่มีหยังติดขัด เฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่นทุกอย่าง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีโชควันที่ 1 เมษา 67 สวัสดีครับ